ในยุคปัจจุบันนี้ใครๆก็พูดถึงธุรกิจออนไลน์ดิฉันอยากจะบอกว่าธุรกิจออนไลน์ใครๆก็ทําได้แต่ถ้าจะทําธุรกิจที่เติบโตก้าว,วหน้าและมั่นคงนะคะที่สําคัญพื้นฐานก็คือผลิตภัณฑ์ค่ะถ้าเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพเปิดตลาดได้ง่ายนั่นแหละค่ะถึงจะ ของเรานะคะตอบโจทย์ทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสุขภาพโซงก็มีตั้งคิจับตาแปลตภัณฑ์คู่มีชื่อเสียงควบคู่กับคนไทยมากว่า60ปีแล้วและเรายังมีผลิตภัณฑ์ในกลุก่มการเกษตรค่ะในชื่อโซมแดงนะคะโสมแดงเป็นอาหารพืชเชีวภาพสกัด ชัดเจนนะคะตรงนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเราสามารถทำธุรกิจในทั้งในด้านออนไลน์ ine, และในด้านออฟไลน์ ine, นะคะตัวดิฉันเองทำเป็นอาชีพสามารถที่จะสร้างธุรกิจสร้างรายได้สามารถที่จะมีโอกาสพาทีงานไปท่องเที่ยวต่างประเทศมาแล้วมากมายหลายหลายที่และอยากจะเชิญทุกท่านนะคะก้าวเข้าสู่ธุรกิจพอล